เคลียร์ข้อสงสัยทำไมคนดื่มเหล้าชอบพูดเสียงดัง เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมวงเหล้าชอบคุยกันเสียงดัง เรื่องนี้วิทยาศาสตร์อธิบายได้ เพราะเหล้าที่ดื่มเข้าไปส่งผลกระทบต่อการได้ยินเสียงทำให้ได้ยินน้อยลง เหล่านักดื่มจึงเผลอพูดเสียงดังนั่นเองค่ะ การดื่มเหล้าจนถึงระดับหนึ่ง แอลกอฮอล์จะส่งผลต่อสมองส่วนคอร์เทกซ์ที่คอยประมวลผลจากประสาทรับเสียงให้เกิดการหดตัวลง จึงทำให้ได้ยินเสียงที่ลดลง และบางครั้งการดื่มเหล้าที่มากเกินไปทำให้ความดันเลือดและระบบภายในได้รับผลกระทบ จนทำให้หูอื้อไปชั่วขณะ กินเหล้าแล้วได้ยินเสียงเบาลง ผู้หญิงจะได้รับผลกระทบนี้หนักกว่าผู้ชายค่ะ ผู้หญิงที่ดื่มเหล้าจะได้ยินเสียงลดลงโดยเฉลี่ยราว 5-12 เดซิเบล ขณะที่ผู้ชายลดลงเพียง 2-9 เดซิเบล ระดับเสียงปกติที่มนุษย์จะได้ยินอยู่ที่ 75 เดซิเบล แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงที่เมาได้ที่มีโอกาสได้ยินเสียงเบาลงกว่าปกติ พวกเธอจึงเผลอพูดเสียงดังขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม หากดื่มเหล้ามากๆเป็นเวลานานๆ ก็มีสิทธิ์จะสูญเสียการได้ยินไปตลอดได้เลยค่ะ โดยมีงานวิจัยจากอังกฤษที่ระบุว่า แอลกอฮอล์อาจสร้างความเสียหายต่อเซลล์ขนหูที่เรียกว่าสเตริโอซิเลียที่อยู่ในหูชั้นใน ที่จะคอยแปลงคลื่นเสียงส่งต่อไปที่สมองให้เราได้ยิน ซึ่งหากเซลล์ขนหูส่วนนี้เสียหาย การได้ยินเสียงของเราจะลดลงแบบถาวร การดื่มแอลกอฮอล์จะยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของตับ และอาจนำไปสู่โรคตับอักเสบและตับแข็งได้ ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับถือเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสมดุลของตับ และบำรุงฟื้นฟูตับ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 800 ปี มีทะเบียนยาในไทยมากว่า 18 ปี เพื่อให้ตับดี สุขภาพดี รักสุขภาพ ใส่ใจดูแลตับค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399